นี่คืองานที่ลูกค้าสั่งมาจากที่อื่นนะครับ และนี่คือสินค้าที่ลูกค้าได้รับจริงๆนะครับ ลูกค้าไม่ค่อยโอเคก็เลยส่งมาให้ผมเนี่ยทำสีให้ใหม่นะครับ ลงสีใหม่ไปเลยนะครับ หลายจุดมากๆนะ ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ งานนี้ก็แขนขาเนี่ยเขาทำมาเป็น part ใสสีแดงนะครับ ผมก็เลยทำการลงสีให้ใหม่นะครับ เป็นสีฮาคินะครับ งานนี้ ที่ขอบตาเนี่ยก็เขาไม่ได้ลงสีขอบตามาให้นะครับเกียร์สี่จะต้องขอบตาดำนะครับ ผมก็เลยทำการได้กรีดอายให้น้องไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ทำสีขอบตาแล้วเรียบร้อยก็สีผมนะครับ ผมทำเป็นสีดำนะครับ เหลือบโครเมียมนะครับ แล้วก็ part ควันเนี่ย ควันเนี่ยผมทำเป็นสีขาวมุกม่วงนะครับ แล้วก็ไฮไลท์เป็นสีม่วงเมทัลลิกนะครับ ที่แขนขานะครับ ผมก็ได้ทำการลงสีฮาคินะครับ เป็นสีดำเหลือบแดงโครเมียมนะครับลงสีแผลที่หน้าอกให้ใหม่นะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็สีกางเกงเนี่ยก็ทำเป็นสีแดงเมทัลลิกด้านนะครับ สีเสื้อนะครับเขาทำมาเป็นสีแดงนะครับ ผมก็เปลี่ยนเป็นสีดำให้ให้เหมือนในเมะนะครับ งานนี้ก็ตาม feel ช่างนะครับ ไม่ได้ทำตามงาน พี โอ พี นะ ถ้างาน พี โอ พี เนี่ยเขาก็จะสวยกว่านี้นะครับ ตาเขาจะตาโตกว่านี้นะครับ <laughs> แล้วก็แขนเขาจะเป็นแขนเป็นฮาคิออกชมพูดำนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณลูกค้าที่ส่งงานมาทำนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ